กลับมาคุยกันต่อนะคะ เรื่องของโรคไต กลายเป็นเรื่องที่ไม่แน่นะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่คิดว่าไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ว่าทั้งการดูแลไม่ดี
ครับ
สิ่งแวดล้อมสารเคมีหรือสิ่งที่เรามีความเข้าใจผิดๆเนี่ยอาจทำให้เราเป็นได้หรือว่าเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวได้ และที่สำคัญเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีผลต่อคุณภาพชีวิตนะคะลุงแจ่มคุณหมอคะ
ครับ
อืม
เป็นไงฮะ
ทั้งลำบากกายลำบากเงินด้วย
โอ้โห ทั้งตัวเลย
โอ้โห
โอ้โห
ยังไงฮะ
พูดเป็นไปตามอย่างที่คุณพูดไหมคะคุณหมอ
เป็นไงฮะ
ใช่ครับ สมมตินะครับ
ครับ
บังเอิญเราอยู่ในครอบครัวที่มีคน
อืม
เป็นไตวาย
ครับ
เรื้อรังในระยะสุดท้าย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เอ่อถ้าไม่ทำอะไรเลย นะครับ มันก็จะถึงจุดที่เรียกว่าของเสียเริ่มคั่ง
อืม
ในตัวเรานะข้างในฮะ
ในตัว
ครับ
นะฮะเอ่อถึงแม้ปัสสาวะจะออกก็ตามนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็ออกแต่น้ำแต่ว่าของเสียเริ่มคั่ง ตัวดำอย่างที่คุณวิทูลว่า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในที่สุดมันก็ถึงจุดที่เรียกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นผลต่ออวัยวะอื่นเช่นหัวใจ ปอดน้ำท่วมปอด
อืม
นะหายใจไม่ออก
อืม
แล้วเราจะทนดูได้หรือว่าคน ที่ คนในครอบครัวหรือคนที่เรารักเนี่ย
คนที่เรารักอืม
นั่ง หอบแฮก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 อย่างนี้อยู่เนี่ย
อืม
มันก็ต้องพาไปพอพาไปแบบนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะยิ่งลำบากกว่ารู้ว่าตัวเอง
เป็น
เป็น
ลำบากเงินยังไงฮะ
อ่าเออลำลำบากสิครับเพราะว่าหนึ่งต้องไปเข้าฉุกเฉินงั้นฉุกเฉินตรงไหนก็ต้องเข้าละ
ฮะ
นะครับผ่านโรงพยาบาล ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยหลักประกันสุขภาพจะจะพยายามที่ให้คนเข้าถึง
ค่ะ สามสิบบาทยุคใหม่อะตรงนี้เขาครอบคลุมไหมคะต้องถามอย่างนี้ก่อนคุณหมอคะ
อ่าสามสิบบาทยุคใหม่เนี่ยนะครับ เอ อเขาครอบฮะแล้วก็คลุมในบางเรื่อง
แล้วไม่คลุมตรงไหนบ้างคะที่ต้อง
อ่ามันมันมีหลายอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันคุณเลเอ้ยคุณ
ค่ะ
ยายา
จะเรียกเลยา
อืม
เรียกได้ค่ะตอนนี้จะเปิดแสดงวันศุกร์นี้ค่ะ
นะครับ อ่าคล้ายๆครับนะฮะ
<laughs> ไปซื้อตั๋วดูได้
ก็ก็ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายที่ดีทำให้ประชาชนเข้าถึงการบริการได้ดีขึ้น
ค่ะ
แต่
แต่ก็มีข้อจำกัด นะฮะเนื่องจากว่างบประมาณที่จะใช้
อืม
สถานที่การให้บริการ นะครับแล้ววิธีการอะไรต่างๆอยู่เนี่ยมันอะไรก็ตามเนี่ยเราก็รู้ว่าถ้าทุกอย่างมันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีกติกาเลย
ค่ะ
ทุกคนก็แห่กันมาใช้หมด
อืม
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเอายามาแลกไข่
อืม
อืม
ต่อไปก็นอกจากแลกไข่แล้วต้องเป็นแลกไก่แทน
ค่ะ ค่ะ คุณหมอเดี๋ยวขอดิฉันก่อนจะไปคุยกันต่อดิฉันขออนุญาตนะท่านผู้ชมคะ
นะครับ
ในเมื่อตรงนี้มีท่านผู้ชมหลายคนสงสัยแล้วก็เดี๋ยวจะ
ครับ
อยากเข้ามาสอบถามคุณหมอนะคะ เพราะว่าจะทั้งเรื่องการรักษารายละเอียดการป้องกันด้วยนะคะ
ครับ
ไหนคุณหมอมาอยู่ที่นี่แล้วท่านผู้ชมโทรเข้ามาพูดคุยกันสดๆในรายการเลยได้เลยนะคะ สอบถามคุณหมอนะคะนายแพทย์ธีรชัยตรงนี้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก จดไม่ทันขึ้นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้ค่ะคุยกันต่อค่ะ
อืม
ครับ เออถึงไหนแล้วครับเนี่ยเลยลืมเลย
ถึงบอกว่าลำบากลำบนต้องพา
ค่ะ ลำบากลำบน
โอเค
ไปหาหมอ
มากๆ
นะฮะ
เนี่ย
เอาทีนี้เมื่อเมื่อเป็นละ
เมื่อเมื่อเมื่อเป็นแล้วนะครับ
การรักษาเนี่ย
คุณภาพชีวิตแย่
ตอนนี้เนี่ยนะฮะจะต้องบอกว่าถึงแม้ว่า เจ็ดหมื่นกว่าคนที่ต้องทำเนี่ย
ค่ะ
ยูนิตหรือว่าศูนย์ที่จะฟอกไตทางเส้นเลือดด้วยเครื่องไตเทียมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ
ค่ะ
อืม
เอกชน
ครับ
หรือว่าเป็นศูนย์เอกเทศเนี่ยนะครับไม่เพียงพอ
อืม
แถมตอนนี้น้ำเกลือขาดอีก
อืม อืม
นะครับ
เนี่ย
เอ็น เอส เอส เนี่ยที่ออกรายการ ช่อง ทีวีไปบ้างแล้วที่มีคนบอกว่า ต้องการบริจาคน้ำเกลือเพื่อที่จะมาใช้เพราะคนหนึ่งที่จะต้องล้างไตนี่ต้องใช้น้ำเกลือถึงสองถุงคือสองลิตร
ค่ะ
อืม
นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นศูนย์ที่ใหญ่
ครับ
สมมติว่า วันหนึ่งเนี่ยทำได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบคน ก็ต้องใช้สองร้อยสี่สิบถุง
สี่ห้าร้อยถุง
อืม
เอ่อ จากที่เอาอยู่ค่าและเอาไม่อยู่เนี่ยน้ำท่วมที่นวนครเมื่อปีที่แล้ว โรงงานทำน้ำเกลือ
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
ไม่สามารถผลิตน้ำเกลือได้
ได้น้ำท่วม น้ำท่วมไปแล้ว
กลายเป็นว่าเป็นผลพวงมา
น้ำท่วมไป
แล้วก็ยังใช้
แต่น้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วตอนนี้ก็ก็ยังขาดอยู่
ทุกวันนี้ทำได้ยัง
ทุกวันนี้อย่างนี้ครับก็ยังมีบางโรงที่ไม่ได้ถูกน้ำท่วม
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็จะไม่ผลิตน้ำเกลือชนิดนี้อย่างเดียวเขาจะต้องมีหลายๆอย่างซึ่งเขาคนอื่นที่จำเป็นต้องใช้ด้วย
เนี่ย
พูดง่ายๆก็ไม่พออยู่ดี
ไม่พออยู่ดี
ค่ะแล้วยังไงคะมี
นะฮะ
น้ำเกลือตรงนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงฮะต้อง
ผลกับ ค่ะ
มันมัน
มีโรงงานอุตสาหกรรมเลยใช่ไหม
<coughs>
ไปสมุทรสาคร
คือ
ชงเลยไม่ได้
อันนั้นจะยิ่งเป็นใหญ่
<laughs>
เกลือ
คุณลุงคะจะยิ่งเป็นใหญ่
มันต้องเข้ามันต้องเข้าเส้นเลือดคุณวิทูล
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับมันต้องเข้าอยู่ในสายมันต้อง
พิเศษใช่ไหม
ปราศจากเชื้อต้องผ่านอย.ต้องมีมาตรฐานต้องมีอะไรต่างๆนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
นั้นตรงนี้เนี่ย
ไม่พอ
ณขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางภาครัฐเนี่ยจะยอมให้สั่งเข้ามาจากประเทศข้างเคียง
จากนอก อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับ
ต้องแก้ปัญหา
อืม
นะฮะ
ด้วยวิธีนั้นนำเข้ามา
ใช่เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนที่
ค่ะ
ฮะ
จำเป็นต้องเอ่อฟอกไตทางเส้นเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ย
อืม
ไม่สามารถทำได้
ครับ
นะครับ
ครับ เห็นมีคนถามมาเข้ามาด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะจากทางบ้านนะคะคุณนิกิตนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับคุณนิกิต
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณนิกิตจะถามอะไรคุณหมอคะ
ผมอยากถามว่าโรคไตที่ที่ทำให้เกลือแร่ไม่ขึ้นนั้นมันอยู่ระดับไหนนะครับ
เอ่อคุณนิกิตถามว่าโรคไตซึ่งทำให้เกลือแร่ผิดปกติใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อยู่ในระดับท้ายๆครับในในในระยะที่ห้า
ห้า
อืม
อืม
ซึ่งหมายหมายความว่าการทำงานของไตเนี่ย
เสือ
อาจจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
นะครับบางคนไม่มีอาการเลยนะครับยังไปว่ายน้ำได้ยังไปออกกำลังกายได้เล่นหุ้นได้ทำอะไรได้ตามปกติ
ฮะ
นะไม่ตรวจก็ไม่ทราบนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณนิกิตขออนุญาตถามนะคะถามแบบนี้มีอาการเป็นโรคไตหรือว่ามีใครในครอบครัวเป็นเหรอคะ
อืม
เออคุณพ่อครับ เออแกกินอาหารไม่ได้ครับผมน้ำหนักลดลงมาเยอะครับ
อืม ค่ะ
อืมอายุมากยังฮะ
อายุเท่าไหร่คะคุณพ่อคุณนิกิต
หกสิบสี่ครับ
ค่ะ
อืม
หกสิบสี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ถือว่าเยอะนะครับนะ
ครับอืม
ทีนี้ทีนี้ผมกำลังคิดว่าคุณพ่อคุณนิกิตเนี่ยนะครับที่ว่ารับประทานอาหารไม่ได้น้ำหนักลดลงหรืออะไรต่างๆอยู่เนี่ยไม่ทราบว่าได้ไปตรวจที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่โรคไตก็ได้อาจจะเป็นปัญหาอะไรอย่างอื่นก็ได้โดยเฉพาะคนอายุขนาดนี้น้ำหนักลดลงก็ต้องระวังหลายๆโรค
ครับ
นะครับ
อืม
นะโดยเฉพาะเอ่ออะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในแล้วยังไม่ได้แสดงอาการออกมานะครับ
ครับ
อืม ไปตรวจ
ครับขอบขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับ
ขอบคุณค่ะถามสั้นๆนะคะ
ครับ ทีนี้ทีนี้ถ้าเป็นแล้วเห็นบอกว่าบางครั้งเนี่ยต้องไปรอเครื่องฟอกแล้วก็ รอคิวนานมากเลยบางคนนี่ก็ใช้เวลา
ครับ
แบบไม่มีเวลาที่จะไม่มีคิวอ่ะไม่มีคิวที่จะไปไปฟอกเลือดได้
ครับ
ยังเป็นปัญหานี้อยู่ไหม
ยังยังเป็นอยู่ครับก็ต้องบอกว่ายัง <coughs> ยังถือว่าขาดอยู่
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับ ในในในโอกาสที่ พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
อืม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ พระองค์ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ พระราชทานชื่อมูลนิธิ
อ๋ออ๋อมีเฉพาะเลย
นะครับ
ครับ
ที่เรียกว่ามูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
ที่คุณหมอเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปอันนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นเป็นพระนามของพระองค์ท่าน
ครับ
กับพระนามของพระพี่นาง
ค่ะ
นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยยังยังมีพระพระชนชีพอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีผู้ที่มีจิต กุศล
จัดการอืม
นะฮะ โดยคุณเจริญคุณหญิงวรรณา
ค่ะ
ศิริวัฒนภักดีและครอบครัว
ค่ะ
นะครับบริจาคเงินทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
สร้างโรงพยาบาลเฉพาะทาง
ครับ
คุณวิทูลครับต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกในประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นแห่งแรกของ โรคด้วยที่เลี้ยงที่ยังเหลืออยู่
อืม
เคยมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปเป็นโรงพยาบาลทั่วๆไป
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะหาอะไรเข้ามาเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ
และที่สำคัญตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ
ที่ไหนฮะ
ตรงติดกับกรมแพทย์ทหารบก นะฮะ ถนนสีถนนพญาไท
ถนนพญาไท
ค่ะ
ตรงข้ามโรงหนังเซนจูรี่
ค่ะ
นะฮะ
เซนจูรี่
ไปอีกนิดนึงก็ถึงราชวิถีแล้วนะครับ
อ๋อฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่ากองทัพบกเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็ทำอะไร
ให้พื้นที่
เพื่อพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อครับ
นะฮะจริงๆพื้นที่เนี่ยอยู่ในอยู่ในการครอบครองของกองทัพบก
ค่ะ
นะครับหรือกรมแพทย์ทหารบกนี่แหละ
ค่ะ ก็เป็น
เครื่องมือทันสมัยหมด
เครื่องมือทันสมัยหมด
สถาบันที่
รับ
ครับ
มีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยเหลือ
ได้เป็นพันพันคนเหรอ
เอ่อเป็นพัน
รับได้เป็นพันคนเหรอ
เป็นพันคนนี้อันนี้หมายถึง โอ พี ดี
อ๋อครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็อย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ ที่เจ้าของจริงๆคือเป็นของ
ฐานฐานบท
ทาง ไม่ใช่ครับเป็น
ไม่ใช่
ฐานบกเนี่ยใช้อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ราชพัสดุกรมธนารักษ์เนี่ยเป็นเจ้าของ
อ๋อฮะ
ได้ค่ะคุณหมอคะ
นะครับ
อ๋อไม่เป็นไร
มีสายจากทางบ้านเข้ามานะคะคุณนฤมลอยู่ในสายค่ะคุณนฤมลสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะจะถามอะไรคะ
อยากจะถามเกี่ยวกับคุณพ่อเป็นโรคไตนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
แล้ว แล้วเออแกอยู่ในระยะไหนก็ยังไม่ทราบนะคะ ก็ว่า ไปหาหมอที่โรงพยาบาล เขาจะให้ยาขับ
ปัสสาวะ
ที่ว่าเป็นน้ำแล้วก็มีถุงผงนะคะ เขาบอกว่าแมงกานีสอะไรสักอย่างค่ะ
ครับ
อืมแล้วยังไงคะ
แล้วแล้วตอนนี้แกอยู่ในระยะไหนแล้วคะ
อ๋อ
อืม
เอ่อคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสองค่ะ
ครับ
ไป
เอ่อโดยปกตินะครับคน ผู้ใหญ่ที่สูงอายุการทำงานของไตก็เสื่อมลงอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วท่านมีเบาหวานมีความดันมีหัวใจมีโรคไขมันสูงด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าจะบอกระยะที่เท่าไหร่ยังไงได้นะครับเอ่อเราคงดูจากอาการอย่างเดียวไม่ได้จะต้องเจาะเลือดจะต้องตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วก็มาคำนวณดูว่า
อืม
เอ่อความสามารถในการกำจัดของเสีย โดยไตที่ยังมีอยู่นี่นะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ของค่าปกตินะครับ
ค่ะ
อืม
คุณนฤมลได้เคยพาคุณพ่อไปตรวจละเอียดไหมคะว่าตอนนี้อาการเป็นยังไง
ค่ะค่ะแกเคยได้ แกแกเคยได้ให้เลือดแล้วค่ะ ครั้งหนึ่ง
ไปตรวจแล้วใช่ไหมวัดตรวจเลือดเลยใช่ไหม
ค่ะ ตรวจเลือดทีนี้แกแกก็คุณหมอบอกว่าเลือดแกต่ำมาก
แล้วผลมากี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แค่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะคือยังไงคะอย่างนี้
อืม
แล้วก็วันนั้นก็ได้ใส่เลือด
ครับ เอ่อถ้าตรงนี้จะให้ผมเอ่อ
แนะนำ
แปลผลจากที่จากที่เล่ามาให้ฟังนะครับ
อ๋อฮะ
โรคไตนี่นะครับเพราะไตเนี่ยจะมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนอย่างหนึ่งครับคุณวิทูล
ค่ะ
อืม
นะเขาเรียกอีริโทรพอยติน ฮอร์โมนตัวนี้เป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายหรือไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดง
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังหรือไตวายเรื้อรังนี่นะครับนะในระยะหลังๆเนี่ยการสร้างเม็ดเลือดแดงมันก็จะน้อยลง
น้อยลงอืม
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างของคุณพ่อเนี่ยเหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยอย่างลุงแจ่มหรือคุณวิทูลเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณใกล้ๆสี่สิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบประมาณนั้น
นะ หมายถึงตัวฮีโมโตคริตนะ เจ็ดสิบนี่อะไรฮะ
เปล่าฮะ
โอเค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหลือสิบสามถึงกับต้องให้เลือดเนี่ยถ้าไม่ให้เลือดเนี่ยหัวใจทำงานไม่ไหว
แปลว่า อ๋อ
อืม
นะครับหัวใจจะวายเพราะว่าเพราะว่าเลือดที่ปั๊มออกไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันนำออกซิเจนไปให้ร่างกายไม่พอ
ค่ะ
อืมครับ
ก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นของเลือดให้อยู่อย่างน้อยใกล้ๆสามสิบ
อืม ทีนี้คุณอนุมนจะถามว่าอะไร
นะครับ
จะถามว่าถ้าแกไม่ยอมไปฟอกไตนะคะ
ไม่ยอมไปฟอกไต
อืม เพราะอะไรคะต้องถามก่อน
กลัว
กลัว
ไม่แกแกบอกว่าถ้าถ้าแกฟอกไตแล้ว
เจ็บ
ไม่แกบอกว่าแกอายุมากแล้ว
อ
อืมื
ม
แต่ลูกก็เป็นกังวลนะคะ
อืม
ครับ
อืม
นี่เออคุณนฤมลอยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดครับ
อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ที่ไหนฮะ
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้โหฮะ
ค่ะอยู่อีสานอ่า
ศรีสะเกษอืมอืม
ทำไงเนี่ยมี
นี้มายังไงได้คะมาที่สถาบันโรคไต
โหไกลไปเนาะ
ไกล
ใช่อ๋อ
ไปอุบลได้ไหม
แต่ว่าถ้าจะมาแล้วถ้าคุณพ่อยอมมาคุณนฤมลสะดวกมาไหมคะถ้าจะมา
ใช่
ก็ไม่ไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ
อืม
คงคงฮะผมผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อเวลาฟอกแล้วนะครับ
ต้องทำยังไงฮะ ต้องพัก
ต้องฟอกเอ่อไม่บางอย่างต้องพักและพวกนี้ต้องฟอกตลอดอย่างเช่น
ค่ะ
อ๋อ
อาทิตย์ละสอง
ครับ
หรือสามครั้ง
ค่ะ
ฮะ
แล้วแต่ว่าเอ่อการทำงานของไตเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่
อืม
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ศรีสะเกษมากรุงเทพแต่ละทีเนี่ยมันลำบากลำบนก็ต้องอย่างคุณวิทูลว่านะครับจังหวัดใหญ่ๆที่ใกล้ๆมันจะมีอะไรบ้างอุดร
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างล่างฮะ
อุบล อ๋ออ๋อเหรอครับ
อีสานใต้ฮะ
อ่านะฮะ
ต้องเป็นอุบล
อุบลใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นอุบลใกล้หน่อย
อุบลสุรินทร์อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ศรีสะเกษก็น่าจะมีนะก็เจริญกัน
อืม
ก็แนะนำไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่ๆก่อน
ฮะก็แนะนำให้ไปอยู่ใกล้ๆเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายจะสูงมากที่บอกว่าเป็นโรคพาจนเนี่ยก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
ปกติก็เสียครั้งละสามพันอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง
ครับ
ก็สะก็เกือบหมื่นละครั้งละหมื่นเดือนหนึ่งก็ต้องหายได้สี่ห้าหมื่น
ฮะ อ๋อของของที่ที่โรงพยาบาลไม่ถึงครับ
ใช่ไหม อืม
นะฮะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลเพื่อมุ่งค้ากำไร
ครับ
ค่ะของโรงพยาบาลอยู่ที่ครั้งหนึ่งเท่าไหร่คะ
แล้วก็
แต่อยู่ต้อง
ถ้าถาม
เอ่อ
กรุงเทพ
ครั้ง
คือนี่อยู่ศรีสะเกษจะมาหาคุณหมอคงยาก
เอออันนี้มาไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
มาไม่ได้
นะฮะ
แต่ถ้าไปที่สถาบัน
อยู่แล้ว
เออ
เท่าไหร่คะ
เอ่อเอ่อครั้งละ สองพันสอง
อืมก็
อืม
ร้อย นะครับ
จะลดลงมากว่า
แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีค่าอะไรต่ออะไรอย่างอื่นด้วยเช่น
ครับ
ค่าคุณหมอที่ไปดูแล
อืม
นะครับค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่าราชการเบิกได้นะครับ
อ่า
ค่ะ
ค่าราชการเบิกได้ สองพัน ก็มีเสียส่วนเกินอยู่นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ต้อง แนะนำคุณนฤมลยังไงคะ
ก็ก็อย่างที่ คุณวิทูลว่านะครับก็คงต้องไปจังหวัดใหญ่ที่ใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งไปที่โรงพยาบาลที่ศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
อืม
ไปดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณหมอทางโน้นเนี่ยคงแนะนำอยู่แล้วล่ะทีนี้อย่างที่คุณนฤมลว่าคุณพ่อไม่อยากทำเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
กลัวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้นกว่าไม่ได้ทำเลยครับ
จะ
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนแรกอาจจะต้องกล่อมคุณพ่อนะชวนไป
ต้องชวนไปทำ
ตรวจนะคะไปดู
ให้
<laughs> ครับ
นะคะให้กำลังใจอันดับแรกเลยนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องการกินด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ให้กำลังใจ ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณนฤมลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนดีไหม
เดี๋ยวพักกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาช่วงสุดท้ายยังคุยกันต่อนะคะเพราะว่าคุณหมอบอกว่านอกจากสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะคะจะรักษาซึ่งถือว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างถูกกว่าที่อื่นใช่ไหมคะแล้วก็มีการดูแลอย่างครบวงจรที่นั่นด้วย
ครับ
ครับ
ยังมีการให้ความรู้ในแง่ของการป้องกันโรคไตเรื้อรังด้วยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ